สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าพร้อมส่งค่ะ วันนี้เปลี่ยนแนวบ้างนำเป้หรือว่า backpack ที่เราเรียกกันนี่แหละค่ะ มาฝากกันนะคะ จากแบรนด์ MCM แบรนด์นี้จากช็อปเกาหลีนะคะ มาพร้อมถุงผ้าและก็การ์ด มาดูว่าเขามีขนาดเท่าไหร่จากซ้ายไปขวาจะอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ ส่วนความสูงจากบนลงล่างก็จะอยู่ที่ แปด นิ้วเหมือนกัน กระเป๋าใบนี้เป็นขนาดกำลังกระทัดรัดค่ะ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป เขามีลูกเล่นตรงสายที่ตอกหมุดไว้ เห็นไหมคะ สายสะพายนะคะ มีลูกเล่นคือตอกหมุดสีทองพร้อมกับด้านข้างด้วยนะคะ ด้านข้างของตัวกระเป๋าก็จะตอกหมุดไว้เช่นกัน แต่ด้านหน้าก็จะเรียบๆตามสไตล์ของ MCM ใบนี้จะไม่มีลูกเล่นด้านหน้าแต่จะใช้ลูกเล่นคือด้านข้าง ซิปเป็นซิปคู่นะคะ ด้านหน้า หนึ่งซิป ด้านหลังอีกหนึ่งซิป ซึ่งเป็นซิปหลัก ส่วนตัวมองว่ากระเป๋าใบนี้เกิดเราไปต่างจังหวัดก็โอเคค่ะ เสื้อผ้าหนึ่งชุด เครื่องสำอางนิดหน่อยก็โอเคไปได้แล้ว MCM ฝากไว้ค่ะ อยากได้ทักทายกันมานะคะ